อ่ะ สวัสดี วัยรุ่น วันนี้มีของดีทีเด็ด ซึ่งหายากมาก บอกเลยหาที่ไหนไม่มีแน่นอนณเวลานี้ น่าจะมีที่ผม ที่เดียว ตะแกรง ตะแกรงครอบไฟหน้า แบบ ไม่ต้องรื้อโคมไฟไม่ต้องรื้อปลั๊กไฟ ไม่ต้องรื้อสายไฟไม่ต้องถอดโคมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อ่าใส่ง่ายๆ ภายในห้านาทีเสร็จ ด้วยไขควงกับหกเหลี่ยม สี่มิลหกเหลี่ยมเบอร์สี่สองตัว ในชุดมันก็จะมีแบบนี้มาให้ ในชุดมัน ก็จะมีฐานมัน ตัวรัดไฟแล้วก็ตะแกรงไฟหน้าซึ่งมันแยกกันมาซึ่งของเดิมรุ่นที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันมันจะเป็นเหมือน เป็นเกลียวเหมือนไขควงที่ไขบิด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 เอาแต่ตัวนั้นมันต้องรื้อโคมไฟออก รื้อปลั๊กไฟเพื่อที่จะร้อยตัวหลังกลับเข้าไปแต่รุ่นนี้ไม่ต้อง ทำยังไง ของเดิมสมมติอันนี้เราผมไม่มีโคมไม่มีโคมไม่มีโคมเดิมมันสมมติที่ของเดิมก็คือเราอะสมมติเนี่ยตัวรัดเดิมตัวรัดไฟเดิมมันจะเป็นแบบนี้คือของเดิมมันก็จะมีตัวรัดไฟแบบนี้ เราก็ทำการ เอาสี่แฉกคลายแล้วก็ถอดเข็มขัดเข็มขัดของเดิมติดรถออกมา ปั๊บ แล้วเอาชุดของตัวใหม่ของตัวตะแกรงใส่กลับเข้าไปแล้วล็อกเลย ล็อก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 กลับเข้าไปปั๊บแล้วมันจะมีน็อตสองรู จะมีน็อตอยู่สองรู เราก็เอา นี่มันจะมีรูยึด สองรู ที่ตะแกรง พอเราล็อกเข็มขัดของตัวตะแกรงเอาเอาเอาเข็มขัดของตัวตะแกรงล็อกแทนเข็มขัดเดิมเสร็จปั๊บมันก็จะได้เป็นท่านี้ อ่าแล้วเราก็เอาตะแกรง ปิดลงไป นี่มันก็จะมีชุดน็อตมาให้เราก็ใส่น็อตโป๊ะ โป๊ะ แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์สี่ใส่เลยล็อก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  มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะออกมาแบบนี้ ก็คือล็อกน็อตกลับปกติไขน็อตไขน็อตเวลานั้นก็จะออกมา เป็นอย่างนี้ โดยที่เราไม่ต้องรื้อโคมไฟเลยแม้แต่น้อย มันก็จะล็อกกลับเหมือนเข็มขัดเดิมโรงงาน เป๊ะ จะเปิดไฟใช้งานได้ปกติปรับได้เลยจะเบี้ยวจะตรงจะเอียง ใส่ง่ายๆภายในห้านาทีใครๆก็ใส่ได้แม้กระทั่ง เด็กก็ยังใส่ได้ นี่เห็นไหมมีน็อต น็อตล็อกเข็มขัดเหมือนของเดิมเหมือนของเดิมโรงงานเสร็จแล้วก็มาล็อก ไฟหน้าล็อกครอบไฟ ใส่ง่ายๆภายในห้านาทีนี่ชุดหนึ่งก็จะมี นี่แหละปั๊บน็อตล็อก ตัวผู้ตัวเมียสี่แฉก หกเหลี่ยมเบอร์สี่ สองตัว แค่นี้จบชุดละ สอง พันห้าร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งส่งฟรี ใครสนใจสกิดมาได้เลยตอนนี้เหลือชุดเดียวแล้วก็ไม่น่าจะมีเข้ามาอีกแล้วเพราะมัน หายากของมันหายากแพงด้วย โอเคนะวัยรุ่น สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเปลี่ยน ตะแกรงครอบไฟหน้ารุ่นใหม่ มาดูกันเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนง่ายแค่ไหน ก่อนอื่นถอดเข็มขัดเดิมของเก่าออก เอาเข็มขัดใหม่ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ล็อกน็อตกลับไปเหมือนเดิม เอาชุดฝาครอบไป แล้วก็ยึดน็อตหกเหลี่ยมได้เลย ไม่ต้องมารื้อโคมไฟเหมือนรุ่นเก่าอีกต่อไป อันนี้ครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยใส่ง่ายๆไขน็อตไม่กี่ตัว